ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າ ເຊົ້າມື້ນີ້ກ່ອນທີ່ຈະເດີນທາງອອກຈາກວັດ ທິບກໍໄດ້ຖວາຍປັດໄຈສ່ວນໜຶ່ງເປັນຄ່ານ້ຳຄ່າໄຟຂອງວັດ ເພາະວ່າກະມາພັກຢູ່ທີ່ວັດກະປະມານ 3 ຄືນ.
ได้มาทางพี่คือทางอยู่พู้นบ่
ทางดีกว่า
อ๋อ
รถคือเป็นเงียงๆรถอะหึติดรถ รถคือเงียง สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีเช้ามื้อวันที่ 7 ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อใส่บาตร หลังจากนั้นก็สิได้เดินทางออกจากบ้านหนองผึ้ง ตำบลสำโรงปราสาท อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อคืนนี้ที่เอาคลิปลงก็คือคลิปที่เดินทางมาศรีสะเกษพี่น้องว่ายังอยู่ศรีสะเกษบ่ บ่ซั้นคันฮู้ล่วงหน้าเพิ่นก็สิมาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ยังอยู่อยู่เด้อเนี่ย <laughs> แต่ว่าอยู่แต่ช่วงเช้าเนาะ แล้วก็สิเดินทางออก มื้อนี้ใส่บาตรพี่น้อง บ้านอยู่ใกล้ๆเนาะพี่น้อง ขับรถก็ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ จักหน่อย FC ว่าคือบ่ใส่เซฟตี้ ฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ออกแต่วัดมาแล้วก็ฮอดพี้ละ
แม่ว่า
เขาสิใส่บาตรนะบ่
บ่เขาตัวพวกตัวไปกินนั่นล่ะเพิ่นใส่บาตรเอานำเพิ่นก็ได้
บ่มีติอยู่
อยู่ไสคือแน่นอ่อนๆแท้
มีแต่ไข่เด้
ฮะห่อข้าวพากันไปไว้ไสสิได้กินบ่ซั่น
บ่ทันได้เอาขึ้นเด้
บ่ได้เอาคืนเขาอันนั้น
นั่นเขาก็ห่ออันนั้นว่าเอาขึ้นให้นางเอาขึ้นใส่ไปเบิ่งรถเฮาดู
ไปเบิ่งแม่
หรือว่าอยู่ในแก๊สนี่บ่ขนมมันมีขนม
ข้าวต้ม อันบ่แม่นดอก ปิดไว้ อันปิดแล้ว เออ
อันนี้น้ำดื่ม อยู่พุ่นบ่
เอากะคงสิได้เวลาเนาะทั้งลูกหลานเจ้าภาพมาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยประนมมือขึ้นนะครับเด้อเอาคำบูชาดอกไม้พร้อมกันอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามา
จัสสะภะวันตุเตจยมะกาลเนมาดาติเรทารัมเตโคดัมปนังดังวะกมะกมะตาตยาคาตัมเตสุทันตวิทินาจิตวามุเนตนตันเตจะสาภวันตุเต Jayamaṅgalāni. Jayanakāyamajjhe saccabalamatimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ.
ແລະກະອັນນີ້ກໍຄືກອງບຸນພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງທຳອິດທິບບໍ່ແນ່ໃຈວ່າແມ່ນບໍ່ ທິບກໍເລີຍຖາມຄົນໃນງານ ເພິ່ນວ່າແມ່ນ ແມ່ນຂອງທີ່ຈະຖວາຍພະເນາະ ກໍຄືກອງບຸນທີ່ເຮັດສຳລັບແຈກເຂົ້າໃຫ້ຜູ້ເສຍຊີວິດນັ້ນເອງ. ເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ກໍຖືວ່າມີຫຼາຍຢ່າງເນາະ ຕ່າງແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໃສ່ແຄະ ຫຼືວ່າບໍ່ໃສ່ຕຽງເທົ່ານັ້ນເອງ. ຖ້າແມ່ນທາງຝັ່ງລາວກໍຄືມີເຂົ້າຂອງເຄື່ອງໃຊ້ຄົບຊຸດ ເປັນເຄື່ອງຢູ່ຄົວເຮືອນ ຄືສົມມຸດວ່າເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງມີຫຍັງຫັ້ນນະ ກໍຄືຕຽມປະມານນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຈະມີແຄະ ຫຼືວ່າມີຕຽງສຳລັບໃສ່ ແລ້ວກໍຈະມີຕົ້ນກະລະພຶກ ຫຼືວ່າຕົ້ນເງິນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຂຽນຊື່ຜູ້ທີ່ເສຍຊີວິດໃສ່ເນາະ ແລ້ວກໍເວລາຖວາຍເພິ່ນກໍຈະໄດ້ອ່ານລາຍຊື່ ຫຼືວ່າອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນໄປໃຫ້ຜູ້ທີ່ເສຍຊີວິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍສຳລັບກອງບຸນຢູ່ທາງຝັ່ງລາວນີ້ກະຈະບໍ່ຄືກັນ ຫຼືວ່າບໍ່ຄົບໝົດທຸກອັນຄືກັນໝົດພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນເພິ່ນມີກຳລັງສັດທາເພິ່ນກະໃສ່ຫຼາຍ ບາງຄົນກະມີກຳລັງໜ້ອຍກະໃສ່ໜ້ອຍ ຫຼືວ່າບາງຄົນເພິ່ນກະຈະໄປບູຊາກອງບຸນຈາກວັດມາ ບາງຄົນກະມີກຳລັງຫຼາຍກະຊື້ໃໝ່ເລີຍ ແຕ່ວ່າຊື້ໃໝ່ກະປະມານຊຸດລະ 8-9 ພັນບາດ ຫຼືວ່າປະມານໝື່ນປາຍ 20,000 ກໍມີພີ່ນ້ອງ ແລ້ວແຕ່.
ສັບພະພຸດທາເວນະ ສະທາ ໂສຕິ
ຢ່າໄປເຮັດເຂົາ ຍ່າງ
ພໍເຮົາວາງພາເຂົ້າສຸກແລ້ວ ຈັດພາເຂົ້າສຸກແລ້ວ ກໍຍົກບາດມາຕັ້ງ ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນ. ແມ່ຄົວລຳລຽງກັນມາ. ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງ ຊ່ອຍກັນ. ທາງແມ່ຄົວກໍຈັດສຳລັບອາຫານຂອງພະຄຸນເຈົ້າ. ພໍທາງທີ່ສຸກແລ້ວ ໃສ່ບາດກໍສຸກແລ້ວ ລຳລຽງມາເລື້ອຍໆ ເຂົ້າອາຫານ ເຮົາເຮັດໄດ້ແລ້ວ ແມ່ຄົວກໍຍົກມາ ເປັນອາຫານ
ນະໂມຕັດສະ
ນະໂມຕັດສະ
ພະຄະວະໂຕ
ພະຄະວະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ
ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາ
ສຳມາ ສຳພຸດທັດສະ. ສາທຸ. ພາກັນຈັບຖ້ວຍເຂົ້າ ອັນນີ້ ຈັບ ເອົາ ດຽວ เรียนมาจับบาตร อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
มะตะกะภัตตานิ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
มะตะกะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมตกภัตตาหาร
ซึ่งมตกภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวาร ทั้งหลายทั้งหลาย เพื่ออุทิศ
เพื่ออุทิศ ให้กับคุณแม่ก้อม คำสุข
ให้กับแม่ก้อม คำสุข
คุณพ่อเสย คำสุข
คุณพ่อเสย คำสุข
คุณขาว เพ็งทอง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ได้รับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขาว เพ็งทอง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ได้รับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
วิงาโดจาติ นิมนต์ฉันครับ นิมนต์ฉัน
มาให้ท่านแล้ว ขอให้ท่านจงมาอยู่มากิน อาหารที่ท่านชอบ เมื่อกินอิ่มแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงไปสู่สุคติ ถ้าดวงวินยานของท่านมีຄວາມທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກຄວາມທຸກ. ຖ້າດວງວິນຍານຂອງທ່ານມີຄວາມສຸກ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນ. ສາທຸ ສາທຸ ສາທຸ.
เก็บเสื้อผ้าเลยเนาะ <laughs> บอกให้เก็บเสื้อผ้าวะ
ยานกรรม
บาปเวรและกรรม ที่ผู้ข้าทั้งหลาย และลูกหลานทั้งหลาย ได้พลั้งพลั้งพลาด ได้สบประมาท กับคุณแม่ก้อม คำสุข
บาปเวรและกรรม ที่ผู้ข้าทั้งหลาย ลูกหลานทั้งหลาย ได้ถลำพลั้งพลาด ได้สบประมาท กับคุณแม่ก้อม คำสุข ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่จำได้ก็ดี ที่จำไม่ได้ก็ดี ขอให้เป็น อโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ
ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ที่จำได้ก็ดี ที่จำไม่ได้ก็ดี ขอให้เป็น อโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ อย่าได้มีบาปและของ
อย่ามีบาปและของ
จองเวรต่อกันและกันเลย
จองเวรต่อกันและกันเลย
ສາທຸ ເອົາ ຂໍຂະມາກະດູກພໍ່ແມ່ນີ້ລູກຫຼານເອີຍ ເອົາ ເໜັບໄວ້ ເໜັບໄວ້ຫັ້ນ ເອົາ ເຂົ້າມາເໜັບຄົນລະດອກ ຄົນລະດອກ.
ข้าขอกราบสักการะคุณมารดา ที่ข้าขอระลึกคุณ ที่ท่านได้เมตตาและการุณ อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ที่ท่านได้ให้กำเนิดลูกเกิดมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้นลำบากขมขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยจะหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิณ กราบจนสิ้นดวงชีวา ขอเทพไทยจงช่วยรักษา พระมารดาของข้าด้วยเทอญ
สาธุ สาธุครับ นี่
ນີ້ກໍຄືຊິເປັນຂັ້ນຕອນຂໍຂະມາ ຫຼືວ່າຂໍອະໂຫສິກຳນຳແມ່ ຫຼືວ່າບິດາຂອງເພິ່ນເນາະ. ເຊິ່ງພິທີນີ້ທາງບ້ານທິບກໍບໍ່ມີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນອີກປະເພນີໜຶ່ງທີ່ວ່າທິບໄດ້ມາເຫັນ.
อันนี้ไปเฮ็ดยกธงก็ต้องเฮ็ดใหม่หมดเลยล่ะครับพี่น้อง
สาธุ พรหมาจาโลกาธิปติสัมปติกับอัญชลี
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ เงินส่วนนี้ก็จะเอาไปเสียค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวหน้าที่ทายกต่อ
ครับพี่น้อง เอ้า ลูกหลาน การมันหมดพิธีก็ เอ้า ถวายเลย ถวาย ถวายก่อนเลย ถวายอาจารย์เนี่ย เอา อาจารย์นิมนต์ก็ได้ เอา ถวายเป็นแถวงามๆ นั่น ถวาย เดี๋ยว ถวายเป็นแถว ไล่จากพุ่นไป ไล่จากพี้ไป ค่อยเป็นแถวไป ทางใหญ่ไปทางน้อย ครับ ทางน้อยเอาหลัง ค่อยถวายเป็นแถวซั่น ซั่นงาม เฮ็ดให้มันงาม ต้องเอาองค์ใหญ่ไปหาองค์น้อย ครับ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเสร็จพิธีด้วยมื้อนี้เนาะ ครับพี่น้อง ครับ บังสุกุลสัตว์เข้ามาเนี่ย บังสุกุลสัตว์ ยกเข้ามาเลย บังสุกุลสัตว์
พี่น้องเตรียมน้ำกรวดเด้อบาดนี้ เสร็จแล้ว เข้า ຍະຖາ ວາລິວະຫາ ປູຣາ ປະລິປູເຣນຕິ ສາຄະລັງ ເອວະເມວະ
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເປັນເສື້ອຜ້າທາງບ້ານເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ໄປເຮັດກິດຈະກຳເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍເປັນຂອງທີ່ທາງບ້ານເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ເນາະ ກໍຄືເປັນພໍ່ໆແມ່ໆເພິ່ນທາງບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາມາໃຫ້.
ຕອນນີ້ກໍເສັດງານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ເດີນທາງກັບເນາະ. ຕອນມາຫັ້ນນະບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນເມືອໄປເບິ່ງກັນເນາະວ່າສ່ຳໃດ. ພີ່ນ້ອງທາງສະກົນນະຄອນເພິ່ນຊິກັບມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງກັບໄປພ້ອມກັນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງທາງບ້ານໜອງເຜິ້ງ ເພິ່ນມອບເສື້ອຜ້າໃຫ້ເມືອແຈກທາງຝັ່ງພຸ້ນ ຈັກສາດ ຈັກໝອນ ຈັກເສື້ອຜ້າ ຈັກພັດລົມ. <laughs> ໂດຍ ດຽວລູກຊິຈັດພັດລົມກອງບຸນເນາະ ເພິ່ນກໍໃຫ້ເອົາເມືອໃສ່ໂຮງຮຽນ. ດຽວເຮົາເອົາອັນນີ້ ເອົາອັນນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ ນີ້ລົມ ສາມໜ່ວຍຕາ. ໂດຍ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິອອກເດີນທາງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາໄທນີ້ບໍ່ຕາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຮອດກັບເຂົ້າເນາະ ໄຂ່ໄກ່ ເຂົ້າສຸກ ແລ້ວກະອາຫານ ມີໝາກຖົ່ວ ແລ້ວກະ ບໍ່ ໄຂ່ດິບ.
ໄຂ່ສຸກບໍ່ນີ້ ໄຂ່ດິບ
ອັນນີ້ຂອງກິນກໍມີເດ້ ທອດໝູມື້ເຊົ້ານີ້ ແລ້ວກະເປັນເສື້ອຜ້າ ໝອນ ສາດເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຄົບໝົດທຸກຢ່າງ ແລ້ວກະເປັນພັດລົມ ເຂົ້າສານກໍມີພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເມດຕາສາວລາວ
ສາວລາວເທິງ
ສາວລາວເທິງພີ່ນ້ອງ ບ້ານສວຍຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະມາພີ້ກະໄດ້ໃຊ້ພາສາຕົວເອງແດ່ ບາງຄຳເຂົ້າໃຈ ບາງຄຳກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ແຕ່ກະມ່ວນ ຮູ້ສຶກອົບອຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງບ້ານເພິ່ນກະ ປົກກະຕິນີ້ແບບເຮົາມານີ້ຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງແບບເປັນຄົນແປກໜ້າ ອັນນີ້ຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງເປັນຄົນບ້ານດຽວກັນເລີຍເນາະ.
ເດີນທາງກັບ
ເດີນທາງກັບບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ.
ອຸທຸມພອນພິໄສ ຫ້ວຍທັບທິມ ຫ້ວຍທັບທັນ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຂາກັບໄດ້ຜ່ານຖະໜົນຕົ້ນຕານພ້ອມ.
ຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍຮູບ.
ຝັ່ງໄທກໍມີຄືກັນເນາະ
ຫຼາຍກວ່າບ້ານເຮົາອີກ. ໂອ້ຍ ໜ້າຕື່ນເຕັ້ນເນາະ. ວ້າ ໝາກຕານກໍເຕັມຢູ່.
ໂອ້ ໝາກຕານກໍມີອີກພຸ້ນນະ.
ລະວັງລົດນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນພາຈອດຕົວຫັ້ນ.
ເຮົາພົດໄປທາງໜ້າບັດນີ້.
ໂອ້ໂຫ ຖະໜົນຕົ້ນຕານສີສະເກດ. ລົງຖ່າຍຮູບຊິບຸນມາ.
ໃນລະຫວ່າງການເດີນທາງ ທິບກໍເກີດອາການເຈັບທ້ອງຢ່າງຮຸນແຮງພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນທີ່ຈະອອກຈາກບ້ານພະອາຈານມາກໍໄດ້ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳເທື່ອໜຶ່ງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຂັບລົດມາເລື້ອຍໆ ກໍຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ໄຫວແຮງ ຂັບລົດຄັນທີສາມພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍຂໍແວະເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຂ້າງທາງເຮືອນຄົນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍ ຍັງບໍ່ເຊົາເນາະ ອອກແຕ່ຫ້ອງນ້ຳມາກໍຍັງໜ້າມືດຢູ່. ທິບກໍເລີຍບອກໃຫ້ນ້ອງບຸນມາໂທບອກພະອາຈານວ່າ ໃຫ້ພະອາຈານເດີນທາງລ່ວງໜ້າໄປກ່ອນເລີຍ ຖ້າທິບບໍ່ໄຫວກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ໄປລອຍອັງຄານຢູ່ທີ່ນະຄອນພະນົມນຳ. ແຕ່ວ່າພະອາຈານບອກວ່າກະຕ້ອງໄດ້ກັບມາເບິ່ງທິບເນາະ ເພິ່ນກະເດີນທາງມາຫາທິບ ວ່າຖ້າທິບຂັບລົດບໍ່ໄຫວ ເພິ່ນກະຊິໄດ້ເປັນຄົນຂັບ ເພາະວ່າມີຄົນຂັບລົດເປັນແຄ່ສອງຄົນ ກະສອງຄັນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄັນທີສາມກະແມ່ນຄັນທິບເນາະ. ພໍຫຼັງຈາກອອກຈາກຫ້ອງນ້ຳມາ ທິບກະແບບມີອາການຄື້ນໄສ້ ແລ້ວກະອ້ວກ ອ້ວກອອກ ແລ້ວກະຮູ້ສຶກວ່າໜ້າແຈ້ງຕາໃສມາ ແລ້ວກະອາການເຈັບທ້ອງກະລົດລົງ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະໄດ້ຂີ່ລົດມາເລື້ອຍໆ ແລ້ວກະພະອາຈານແວ່ຊື້ຢາໃຫ້ກິນ ຫຼັງຈາກນັ້ນກະດີຂຶ້ນແລ້ວ ແລ້ວກະເດີນທາງມາທີ່ນະຄອນໄຊແອ ແລ້ວກະມາຝາກຂອງ ກະຄືໝາກມ່ວງໄປໃຫ້ FC ທີ່ຢູ່ຈັງຫວັດອື່ນເນາະ ເພິ່ນຢາກກິນ. ແລະນີ້ກໍຄືສາເຫດທີ່ທິບບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບ 2 ວັນໃນຄັ້ງທີ່ຜ່ານມາ. ຫຼັງຈາກເດີນທາງຮອດນະຄອນພະນົມ ອັນທິບກະນອນ.
ຫຼັງຈາກອອກຈາກຕົ້ນຕານມາພີ່ນ້ອງ ທິບກະເກີດອາການວິງວຽນສີສະ ເຈັບທ້ອງເນາະ ແລ້ວກະອ້ວກ ອ້ວກແລ້ວ ແລ້ວກະມາກິນຢາ ກິນຢາແລ້ວກິນນ້ຳເກືອ ແລ້ວກະເດີນທາງຕໍ່. ຕອນນີ້ຂັບລົດມາຮອດທີ່ອຳນາດຈະເລີນ ບ້ານໃດເນາະ?
ເພິ່ນກໍມາບໍລິຈາກຫຼາຍເມື່ອວານນີ້ນະຄັບ ມີຂ່າວວ່າຊິເຮັດທຳບຸນທາງໂຮງຮຽນ
ໂຮງຮຽນ ຕຊດ ບ້ານໜອງມະແຊວ
ນ້ຳກໍຕ້ອງບໍ່ຖ້ວມຖັງນະຄັບ ຜົມກໍຊິປຶກສາທາງ
ອຳນາດຈະເລີນ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ຢູ່ບ້ານໃດພີ່ນ້ອງ.
ວງຈອນປິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຕອນນີ້ມາແວ່ກິນເຂົ້າທ່ຽງຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງຍາດ ລູກສິດພະອາຈານທີ່ວ່າເດີນທາງມານຳກັນຈາກສະກົນນະຄອນ.
นะครับ ຜູ້ລະສອງຄັນລົດບ້າງ ສາມຄັນລົດບ້າງນະຄັບ ຜູ້ລະຄັນລົດບ້າງນະຄັບ. ລ່າສຸດວ່າຫັ້ນ ແສນໄຊເພິ່ນມາອີກສອງຄັນລົດ ເຄິ່ງໆ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີບ້ານເພິ່ນວ່າເນາະ.
ຮະ?
ກໍບໍ່ໄດ້ກັນໄປແຕ່ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາອີກເພີ່ມອີກສອງລົດ
ເນາະ. ນີ້ຄືທີມງານທີ່ວ່າເດີນທາງມານຳກັນເນາະ ເພິ່ນຊິກັບສະກົນນະຄອນ.
200 300 ໂລ ເຈົ້າພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິວ່າກັນ
200 300 โล ແລ້ວຊິໄປຕໍ່ອີກ.
ອັນ ພາກັນໄປຢູ່ ອັນ ໄປລະສອງຄືນລະຕິ ພໍ່ລຸງວ່າ ຫຼືຈັ່ງໃດກໍ?
ອໍ ສອງຄືນ.
ເອີ.
ໂດຍ.
ລູກຫຼານມາແຕ່ລາວ ມາສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ.
ໄດ້ພາມາຢາມ ຫ້ອງນ້ຳນາງຢູ່ ຈະເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ມາບໍ່ໄດ້ກິນກ້ອຍກິນຕົ້ມ ອຳນາດຍະໂສນີ້ ຖືວ່າມາບໍ່ຮອດ.
ໂອ້ ກ້ອຍແດງໆເລີຍ. ຕອນນີ້ມາແວ່ກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ກິນນຳກັນເດີ. ແຕ່ລະຄົນກຳລັງຫິວເຂົ້າເດ້ ກິນເຂົ້າຈຽງໝຽງ.
ບາງຄົນກຳລັງຫິວເຂົ້າ.
ໂດຍ ກິນເຂົ້າຈຽງໝຽງ.
ຫຼັງຈາກກິນເຂົ້າແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍມາຕິດໜ້າລົດໃຫ້ເຮົາອີກ.
ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວ ທິບກໍໄດ້ນອນພັກເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ໄດ້ວ່າເພິ່ນມາຕິດລົດໃຫ້ ຫາກໍເຫັນຕອນໃນຄລິບ ຕອນທີ່ມາຕັດຄລິບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງບຸນມາເພິ່ນເກັບພາບໄວ້ໃຫ້ ແລ້ວກໍສັງເກດເຫັນວ່າໜ້າລົດຂອງທິບຕອນນີ້ມັນເດ້ງອອກມາຄືນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນທຳອິດທີ່ວ່າໄດ້ຊົນຫັ້ນນະ ມັນບຸ້ມເຂົ້າໃນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ອອກມາແລ້ວ ສົງໄສແບບເກີດຈາກການທີ່ເດີນທາງເນາະ ລົດມັນເຕັ້ນຕະຫຼອດ ແລ້ວກະແບບມັນຮ້ອນແດ່ມັ້ງ ມັນກໍເລີຍເດ້ງອອກມາຄືນ. ຕອນນີ້ກໍຄືແບບປົກກະຕິແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແຄ່ສີຖະເຫຼີກຊື່ໆ.
ໃສ່ຫຼາຍໆ ຈຶບ ກາວ ກາວເອ ກາວບີ.
ຄິວອີ່ຫຼີເນາະ.
ມັນກະຄິວເບິ່ງ
ມັນກະແລ່ນດີເດ້.
ແຕ່ຄິວແລ່ນດຶງອອກ.
ຄືເຂົ້າຕິລະ
ແລ່ໄດ້ກໍໄດ້ຕົວະ. ໃສ່ໃໝ່ນີ້ 4,000 ກວ່າພຸ້ນເດ້. 4,500.
ໃສ່ແຕ່ຂອບອັນນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າ
ຂອບ
ໂອ້
ກະໂປງอะไรมัน
ຕົວນີ້ປ່ຽນ ຄັນປ່ຽນ ດີກວ່າໄປເທີນຕົວະ <laughs> ເທີນກໍໄດ້ຄືນ ບໍ່ແມ່ນລົດເຈົ້າຂອງເສຍແລ້ວ ບໍ່ເບິດງວດ.
ກັນຊົນ ບໍ່ ວ່າຊິເທີນເອົາຄັນໃໝ່ວ່າຊັ້ນ.
ສົງການກໍດີຢູ່
ແຕ່ຊິໄດ້ຫຼືບໍ່?
ເອົາຄັນກໍແລ່ນດີຄືກັນເດ້ລະ.
ລົດຫາກິນເດ້
<laughs> ລົດຫາກິນວ່າຊັ້ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດນະຄອນພະນົມແລ້ວ ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາ 6 ໂມງ 10 ນາທີເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຈັດສະຖານທີ່ຕຽມງານບຸນເດ້.
ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຈັດສະຖານທີ່ຕຽມງານບຸນພະທາດພະນົມເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຕາຢາກມາເນາະ.
ໃຊ່ເລີຍລູກ.
ທາງໜ້າ.
ເອົ້າ ຮອດພະທາດແລ້ວວະນີ້. ໜ້າພະທາດວະນີ້.
ໜ້າພະທາດເດ້.
ເອົ້າ ນີ້ ບຸນມາ ໜ້າພະທາດ.
ວ້າ ເປັນຕາຊິມ່ວນຄັກ.
ເອົ້າ ຮອດໜ້າພະທາດແລ້ວວະ.
ຕອນນີ້ກໍຕຽມດອກມົງດອກໄມ້ລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິເຂົ້າໄປໄຫວ້ພະທາດພະນົມ ແລ້ວກະທີ່ເດີນທາງມານະຄອນພະນົມ ຫຼືວ່າທາດພະນົມ ກໍຄືຈະເອົາຂີ້ເຖົ່າ ຫຼືວ່າອັງຄານຂອງຄຸນຍາຍກ້ອມ ຄຳສຸກ ມາບູຊາທີ່ທາດພະນົມ ເພາະວ່າເປັນຄຳສັ່ງເສຍທີ່ຄຸນຍາຍໃຫ້ໄວ້ກັບພະອາຈານຕອນສະໄໝທີ່ເພິ່ນຍັງມີຊີວິດຢູ່ ແລ້ວກະສະໄໝທີ່ເພິ່ນຍັງມີຊີວິດຢູ່ ເພິ່ນມັກຈະມາກາບໄຫວ້ພະທາດພະນົມເປັນປະຈຳເລີຍ ປີລະຄັ້ງ ຫຼືວ່າສອງຄັ້ງ ແລ້ວກະມັກໄປທຳບຸນກັບພະອາຈານທີ່ວັດປ່າພຸດທະຮັກສາ ຫຼືວ່າມັກໄປປະຕິບັດທຳນຳເພິ່ນເລື້ອຍໆ. ເດີນທາງມາພໍດີ ມືດພໍດີພີ່ນ້ອງ.
ຄົນຫຼາຍໆເນາະ ຂະໜາດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮອດມື້ງານພະທາດພະນົມເດ້ນີ້ເນາະ. ຮະ?
ມື້ທີ່ຖ່າຍຄລິບ ຫຼືວ່າມື້ທີ່ເດີນທາງມາທາດພະນົມກໍຄືໃນວັນທີ 7 ເຊິ່ງກໍພໍດີໃກ້ຊິຮອດມື້ງານ. ມື້ງານພະທາດພະນົມກໍຄືໃນວັນທີ 17 ຫາວັນທີ 25 ຈຳນວນ 9 ວັນດ້ວຍກັນເນາະ. ເຊິ່ງທິບກໍໄດ້ມາທາດພະນົມໜ້າຈະເປັນຄັ້ງທີ 2 ຫຼືວ່າເປັນຄັ້ງທີ 3 ທີ 4 ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຄົນກໍເລີ່ມມາຫຼາຍແລ້ວໄດ໋ ເຖິງວ່າຈະບໍ່ທັນໄດ້ຮອດມື້ງານ ແລະກະທາງນອກພະທາດພະນົມ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງຕຽມສະຖານທີ່ສຳລັບຈັດງານບຸນພະທາດ.
อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโล อุทปาทิ ตัง โข ปะนิทัง ทุกขะนิโรโธ อะริยะสัจจัง สัจฉิกะตันติ เม ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา
ນົກຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນົກຫຼາຍໆນະ. ຫຼັງຈາກອອກຈາກທາດພະນົມມາພີ່ນ້ອງ ກະຕອນນີ້ມາທີ່ວັດແຄມຂອງ ບໍ່ທັນໄດ້ອ່ານວ່າຊື່ວັດເນາະ. ຢາກນອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ພະອາຈານພາມານອນວັດ ເຫັນເພິ່ນວ່າວັດປ່າ ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ໜ້າຈະບໍ່ແມ່ນເປັນປ່າແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າບ້ານຕິດໝົດແລ້ວນີ້ເນາະ. ຂອບຄຸນທ່ານເຈົ້າອາວາດຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ວ່າອະນຸຍາດໃຫ້ເຮົານອນວັດ. <laughs> ລູກສິດວັດພີ່ນ້ອງ ໄປໃສກໍນອນວັດ ກິນເຂົ້າວັດ. <laughs> ມາ ວັນນີ້ກໍຂໍໂຕໄປອາບນ້ຳແລ້ວກະນອນພັກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທິບກະຊິຈົບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ ເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.